ทำอาหารแล้วมันติดกระทะมันหงุดหงิดนะ
ใช่
เออ นี่ครับผม โอ้โห นี่คือโฉมหน้าเนื้อนะครับที่เรานะครับ ได้ นี้มาแล้ว
นี่เป็นครั้งแรกที่
บราโวบราโว
ทำสเต็กแล้วมีคนตบมือให้นะฮะ
<laughs> บราโว
ครับนี่เราจะได้มันเนื้อแบบนี้ออกมาเห็นไหมฮะ
อ่า ครับผม
จะได้มันเนื้อออกมา
นี่
ที่บอกว่าเราเราจะใช้ไฟแรงมากไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันเนื้อมันจะดำง่ายมากมันจะดำง่ายมากต่อไป
มันจะอ่า หลังจากที่เราได้อันนี้แล้วต่อไปเราจะเข้าสู่ขั้นตอนของการ
ผัดข้าวครับผม
ผัดข้าวครับผม
ฝากโฟกัสช่วยแกะนะ
ได้เลยครับ อ่า เดี๋ยวผมแกะให้
ข้าวอยู่ไหนอะฮะอ๋อข้าวอยู่นี่อ๋อโอเคไข่อยู่ไหนฮะไข่อยู่นี่ครับผมอ่ะส่วนวิธีผัดข้าวก็ง่ายๆนะครับผมผมจะทำเป็นข้าวผัดมันเนื้อแต่ว่าเดี๋ยวใส่ไข่ใส่กระเทียมอะไรลงไปเพิ่มด้วย
ครับ อ่า อ่า นี่แกะเรียบร้อย ข้าวพร้อมนะครับ
ข้าวพร้อมแล้วเอ๊ะ
ขั้นตอนแรก
ต้องทำอะไรก่อนนะ
เอ
ผัดข้าวผัดข้าวผัดทำอะไรก่อนครับ
เอ อะไรครับ ขั้นตอนแรกอะไรก่อนดี
กระเทียมเหรอกระเทียมหรือไข่ดี
อ่า
กระเทียมกระเทียมก่อนโอเค
อันนี้ที่ถามเนี่ยเพราะว่า
ที่ถามเนี่ยคือไม่รู้จริงๆ
ไม่รู้นะ <laughs> อยากจะ make sure กับทุกคนว่าเออขั้นตอนแรกทุกคนทำเหมือนกันไหม อ่า เราใส่กระเทียมลงไปก่อน
เมื่อกี้ผมเกือบจะใส่ไข่ไปก่อนแล้ว
เทคนิคของเราคนเราไม่เหมือนกัน แต่จบจบออกมาหน้าตาเหมือนกันก็พอ จบ <laughs> อ่า นี่ก็เป็นการใส่กระเทียมลงไปก่อน
โอ้ เนี่ยฮะดมดมกลิ่นดูสิการผัดกระเทียมกับน้ำมันพืชกับการผัดกระเทียมกับน้ำมันเนื้อเนี่ยมันคนละกลิ่นเลย
เห็นไหมครับ อ่า มันมันคนละกลิ่น กลิ่นอันนี้มันจะแบบได้กลิ่นหอมของกระเทียมแบบว่าตีขึ้นมาเลยนะครับ โห หลังจากที่ใส่กระเทียมแล้วขั้นตอนที่สองครับ
ไข่ป่ะฮะ
ขั้นตอนที่สองทำอะไรดีครับ
ไข่เนาะคิดว่าไข่แหละ
ใส่ไข่ อ่า
ไข่
เราอันนี้เราพยายามทำทำตามคำบอกจากทุกคน <laughs> ใส่เข้าไปเลยนะครับไข่ของเรา อันนี้เราใช้ไฟแบบว่าไม่ต้องร้อนมากเนาะ
ใช่ครับผม
ประมาณแบบว่าปานกลางปานกลางนะครับ
พอไข่มันเริ่ม
อ่า
ข้นๆเดี๋ยวเราจะใส่ข้าว
ปกติเวลาที่ทำนอกจากเวลาที่เราทำทานเองแล้วมีทำให้คนอื่นลองชิมบ้างไหมครับ ปกติส่วนมาก
จริงๆเวลาปกติทำอ่ะจะไม่ค่อยทำแล้วกินคนเดียวครับผมก็คือจะไปแบบจะทำที่บ้านให้พ่อแม่กินด้วยทำไปบ้านเพื่อนแล้วก็ทำให้เพื่อนกินอะไรเงี้ย
อ่า อื ม
ข้าวอยู่นี่
น้องโบน้องโบได้กินเป็นประจำไหม
ต่อไปใส่ข้าวเนาะ ต่อไปใส่ข้าวเนาะ
ใส่ข้าวใส่ข้าวใส่ข้าว เอาเห็นไหม โอ้โห
ดีนะเรามีตะหลิวหลายอัน
spare ไว้ให้ spare ไว้ให้ ปกติได้ทำให้น้องโบทานบ่อยไหมพี่เล็ก
เออคุณมายุ่งอะไรกับผมเนี่ย
<laughs> อยากรู้ไง
ก็มีบ้างมีบ้าง
อ่า
ขอโทษทีครับ
นี่ครับ อ่ะ ด้วย กลิ่นคือแบบว่าหอมอบอวนจริงๆ ข้าวแล้วอะไรต่อครับทุกคนครับ ใส่ข้าวไปแล้วใส่อะไรต่อ
มีมีกรรไกรอ๋อมีกรรไกร
<laughs> กรรไกรครับผม
จะใส่นี้ด้วย อยากจะใส่
อ่ะ อะไรต่อ
เนื้อนะฮะ
อ๋อตัวเนื้อนะครับ
เพราะว่าผมล้างมือทุกอย่างเรียบร้อยแล้วผมจะใส่มันเนื้อเข้าไปผัดด้วย
ใครอยากได้ครับวันนี้ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จริงๆ
หมายถึงข้าวผัดมันเนื้อเหรอครับ
<laughs> กระทะครับกระทะข้าวผัดมันเนื้อวันนี้แจกฟรีแจกฟรี ใครรอทานนะ เดี๋ยวอดใจรอสักครู่หนึ่งนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้มาแลกสิทธิ์นะครับผมที่จะถ่ายรูปโพลารอยด์ช่วงท้ายนะครับ ติดต่อพี่ๆนะครับพนักงานจากทางแบรนด์ของเราได้เลยนะครับ นี่นะครับผมอ่าย้ำอีกรอบดีกว่าว่าอย่างตัวคอลเลคชันที่พี่อเล็กได้ใช้นะครับตัวเครื่องครัวนี้นะครับเป็นชุดคอลเลคชันพิเศษนะครับจากทางแบรนด์ Meyer นะครับกับชุด monochrome ของเราเป็นชุดเครื่องครัวโทนสีขาวดำนะครับ ซึ่งชุดนี้เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจนะครับมาจากตัว Mickey Mouse นะครับซึ่งเป็นไอคอนระดับตำนานของทาง Disney นั่นเองนะครับซึ่งให้ความหรูหราคลาสสิกนะครับผมและที่สำคัญมีฟังก์ชันการใช้งานที่ครบนะครับและยังมีการคิดดีไซน์ออกมาได้อย่างละเอียดนะครับให้มีความสื่อถึงความเป็นมิกกี้นั่นเองนะครับผมอ่าข้างหน้าน่าจะเริ่มหิวกันแล้วตอนนี้
มันมันเสี่ยงนิดนึงนะแต่ว่ามันก็น่าโชว์เนาะ
เฮ้ยแต่กลิ่นมันน่ากลิ่นมันเย้ายวนจริงๆตอนนี้
หมายถึงนี่ฮะเอาไหมสักหนึ่งทีไหมเสี่ยงไหม
เสียงไหมเสียงไหม
เรามีเวลาเนาะ
อ่ะหนึ่ง
โอเคถ้าเกิดมันหล่นก็ทำใหม่ได้ไง
ทำใหม่ อยู่กันยาวๆจนถึงสี่ทุ่มไปเลยวันนี้อ่ะหนึ่งสองเออเออนี่
เอานะ พอแล้วแหละ
พงตะหลิวหน่อยพงตะหลิวหน่อย
มาอยู่ใกล้ๆสิครับเดี๋ยวผมควงให้
อันนี้เราให้เขาสุกพอประมาณใช่ไหมครับผม
จริงๆผมอยากให้ข้าวมันมีความเกรียมนิดนึงนะ
อืม
จะเห็นว่าผมแบบเรียงกระทะ
ครับโหกลิ่นจริงๆกลิ่นมันแบบว่าตอนนี้หิวแล้วเหมือนกันเอาอะไรครับพี่
ขอช้อนชิมหน่อย
ช้อนชิมขอช้อนหน่อยครับผม
ซ่อมก็ได้
อ่ะระหว่างที่เดี๋ยวอ่ะ
เอาล่ะ
เฮ้ยอร่อยมากเลยเอายังยังยังเป็นไงบ้างครับฝีมือตัวเองขาดอะไรบ้าง
ยัง อะไรอย่างเลย
กำลังลังเลอยู่ว่าขาดอะไรอ่ะอีกนิดหน่อย
เอ๊ะเดี๋ยวเค็มไป
อ่าอ่า
ลืมลืม ครับผม พริกไทย
พริกไทย
ครับเชฟ
ครับผมนี่ครับ ใส่เลยไหมพี่ เปิดเปิดแล้ว
รอแป๊บนึงนะฮะใกล้เสร็จแล้ว
ใกล้แล้วนะครับผมใครที่อดใจรอนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนนะครับ ได้มาลองชิมกันนะครับ ใครอยากชิมนะครับ สามารถแสดงตนนะครับ ที่อยากจะชิมได้เลย คนยกมือรอกันเต็มเลยพี่
ไหน
<laughs> ด้านนู้นนู่นด้านนู้น <laughs> อ่าโอ้โห พอใส่พริกไทยเข้าไปมันเพิ่มความหอม จริงๆ เวลาที่เราแบบเราทำอาหารเป็นแล้วเราทำอาหารทานเองมันจะมีความสุขในการที่ทั้งกินเองด้วยได้ทำเองด้วยใช่ไหมพี่
ไม่อะคือ <laughs> เวลาทำอาหารกินเองเราจะขี้เกียจกินเราจะเหมือนจะขี้เกียจกินเมนูตัวเองอะเล็กไหมฮะเล็กว่าเล็กเชื่อว่าถ้าเกิด
แต่ให้คนอื่น ให้คนอื่นกินแทน
คุณแม่แม่คุณแม่แม่ที่ทำอาหารให้ลูกบ่อยๆอะไรเงี้ยอย่างแม่ผมเป็นต้นเขาจะแบบ
อ่า ครับ อย่างแม่ผมเวลาทำอะ
เขาจะเขาจะไม่กินอาหารที่ตัวเองทำเขาเบื่อเบื่อรสมือตัวเองแต่ลูกๆจะ
อ่า
happy มากเวลาได้ทำ
เหมือนแม่ผมเวลาที่แบบทำแล้วลูกๆไม่กินนี่คือแบบว่าอาละวาดทั้งบ้านเลยนะ
อ่า
แล้วก็อันนี้โปะแล้วก็
มีลาย Mickey Mouse ไหมฮะ
โอ้โห
มันทะเลเอาแบบนี้ก็ได้ครับไม่เป็นไร
อ่าโอเคครับผม
ใช่ ครับ
นี่ เสร็จแล้วนะครับเมนูของเรา อย่าลืมนะครับตอนนี้นะครับอย่าดูเพลินนะครับท่านไหนที่อยากจะได้ชุดเครื่องครัวนะครับผมจากแบรนด์ Meyer ของเราที่เป็นคอลเลกชันนะครับสุดพิเศษนะครับฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีกับทาง Disney นะครับวันนี้มีส่วนลดให้กับทุกท่านที่อยู่ในงานนี้นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันสามารถที่จะนะครับได้รับส่วนลดกับทีมงานของเราได้เลยนะครับ โอ้โห
มีด
ทำอะไรก็เท่นะคนนี้
มีดกันไปทำสเต็กนะครับผมอันนี้สำคัญมากก็คือ การการพักเนื้อครับผมไม่ใช่การตัด
การตัด อ๋อ การพักเนื้อ
การพักเนื้อฮะเพราะว่าคนที่แบบ
ครับ
เมื่อก่อนผมก็ทำแบบนั้นแหละคือแบบเหมือนพอทอดสเต็กเสร็จแล้วก็มาหั่นเลยคือ
หั่นเลย ไม่ได้พักเนื้อ
พวกใช่พวกพวกเอ่อความชุ่มชื้นน้ำในเนื้ออะไรต่างๆมันยังไม่เซ็ตตัวไงฮะมันก็จะไหลออกมาหมดตอนที่เราหั่นแต่ถ้าเราพักเนื้อแล้วอ่ะเนื้อมันจะเก็บกักเก็บความ
อ่า ครับ อ่า มันก็จะกลับกับความชุ่มชื้นกับเก็บน้ำ
กักเก็บน้ำน้ำเนื้อเอาไว้อะไรพวกเนี้ยมันจะทำให้เนื้อนุ่มขึ้น
ครับ
<clears throat> เราจะสังเกตว่าเดี๋ยวเราหั่นออกมาจะแทบไม่มีเนื้อยังเอ้ยไม่ใช่
แต่แทบไม่มีน้ำออกมาจากเนื้อ
จะแทบไม่มีแบบน้ำแดงๆน้ำเลือดๆออกมาเลยไม่น่าพูดก่อนเลย หั่นออกมา
<laughs> แล้วถ้ามาหั่นออกมาแล้วมันมีอ่ะ
ขอช้อนอีกคันหนึ่งครับ
อ่ะช้อนอีกคันหนึ่งครับผม มีไหมเอ่ย
มือแล้วกันไม่เอาละ
นี่ เราสะอาดอยู่แล้ว
นี่
นี่ เห็นไหมเห็นไหมมันจะ โอ้โห แค่หั่นแค่นี้ ก็ได้รับเสียงปรบมือแล้ว เดี๋ยวคนที่ปรบมือนะครับ เดี๋ยวให้ชิมคนแรกเลยดีกว่า โอ้โห นี่ โอ้โห ความชุ่มของเนื้อนี่คือแบบว่า พอเราพักเนื้อเนาะพี่
ใช่ครับ
มันทำให้แบบว่า
สำคัญมาก
หมดพอดี เราต้องแบบว่า
เช็ดขอบจานสักที
โอ้โห นี่
และเช็ดขอบจาน
อ่า
ครับ
เพื่อความเรียบร้อยนะครับผมสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ อุ้ยเนื้อมันแบบน่าทานมากๆเลยครับ
เอาแน่นอนสิ
โอ้โห
ใครทำมาครับ
โอ้โห มีใครอยากจะจ้างไปทำที่บ้านไหมครับผม รับไหมครับ
จริงๆอยากทำในอนาคตครับผมแต่ว่าไปเรียนรู้ให้มัน
อ่า
แน่นอนก่อนก่อนเสร็จแล
โอ้โหขอเสียงปรบมือ
้ว
วู้ นี่ ข้าวผัดนะครับผม หน้าเนื้อริบอายของเรานะครับ ฝีมือคุณอเล็กในวันนี้นะครับ โอ้โห น่าทานมากๆ ซึ่งต้องบอกว่าอย่างที่บอกไปว่านอกจากฝีมือการทำที่ยอดเยี่ยมแล้วนะครับ เราต้องมีเครื่องครัวนะครับที่ทำให้เรานะครับสามารถทำอาหารได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ แล้วก็สามารถทำอาหารได้อย่างมีความสุขนั่นเอง โอ้โห นี่อ่ะต่อไปเราให้ชิมเลยไหมครับผม โอเค อ่า ต่อไปเดี๋ยวเราจะทำการชิมเลยไหมครับ อ่า เดี๋ยวตักเสิร์ฟนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ
เอ้ย